แม่ ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
นี่ลูกหรือผัว ฉันแบบซาบซึ้งใจในตัวเขามากอ่ะดูดิ
ร้องทำไมอ่ะ
ทำไมอยู่ถึงร้องไห้
เออ
เขายังอยู่ที่นี่เลย
เมาเมา
อะไรนะ
เมาเมา
มัมพ่อ
มัน ฉันก็จะร้องไห้ตามรักลูกรักเมียเลย